มาจ้ะ หนูจะมาต้มก๋วยเตี๋ยวกิน จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือราชาสูตรโบราณรสเด็ด กินอีกแล้ว หนูบอกแล้วตอนมีโปรโมชั่นต้องรีบไปกด หนูนี่ตุนไว้สองลัง หนูบอกเลย นี่ อร่อยมาก แต่ต้มให้ดู อันนี้จะมีอ่าพริกป่น น้ำส้มสายชู น้ำปลาแค่นั้น อันนี้คือหนูปรุงมาแล้ว เพราะว่าเวลาหนูต้มก๋วยเตี๋ยวเสร็จหนูอยากใส่เลยหนูกลัวมันอืด มาจ้ะ อันดับแรกตั้งน้ำ หม้ออเนกประสงค์ ลูกเล็กกระทัดรัด อยู่ในตะกร้า ไปตามเอา ใส่น้ำสัก น้ำดื่ม ของพิษณุโลก น้ำดื่มเมาเทนเขาทำใหม่จ้ะ ฝาไม่หลุด แต่เราก็ไม่ชิน มันดีดเรื่อย อ่ะใส่ไปประมาณนี้ สองห่อ น้ำข้นเล็ก น้องเขาจะมีน้ำซุปมาให้ จะมีพริกป่น กระเทียม แล้วก็น้ำซุป น้ำซุปจะอยู่ในนี้ เส้นเยอะนะ ถ้าคนกินไม่เยอะ ห่อเดียวพอ หนูก็ว่าจะต้มสักห่อนึง ห่อครึ่ง เดี๋ยวกินไม่หมด อ่ะ ครึ่งนึง แล้วก็หมูสดลูกชิ้นจ้ะ ใส่ลงไป ผักบุ้งจ้ะ แล้วแต่ชอบ ปิดไฟจ้ะ ต้มเสร็จแล้ว อันนี้ใส่ห่อครึ่ง หม้อไปตามได้จ้ะ หม้ออเนกประสงค์ พริกป่น มีมาให้ แต่หนูใส่ไปแล้ว ถ้าไม่เผ็ดเดี๋ยวหนูใส่เพิ่ม กระเทียมเจียวจ้ะ คุ้มนะ แบบทำกินง่ายอ่ะ เรามีแค่เนื้อสัตว์แค่นั้นเองอ่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย น้ำอย่าไปใส่เยอะจ้ะ ถ้าน้ำใส่เยอะเกินอ่ะ ไอซอสก๋วยเตี๋ยวเรือ ผงซอสก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขาให้มา มันจะจืด กุ้งจ้ะ นิดหน่อย มาจ้ะ ง่ายๆ เตี๋ยวเรือราชานี่ หนูทำคลิปลงไปหลายคลิปมากแล้วนะ หนูไม่รู้ว่าพี่ๆกดไปกดตามหรือยัง ตอนมันมีโปรส่งฟรีอะ อืม มันง่าย แล้วมันอร่อยมาก อืม หอมผักชีจ้ะ ดูในกล้องมัน ไม่แดงนะ แต่ของจริงแดงมาก อืม สะดวก หนูเป็นคนแบบ ถ้าอันไหนกินแล้วอร่อยอ่ะ หนูถึงจะมาบอก แต่ถ้าอันไหนกินแล้วไม่อร่อยอ่ะ ถึงซื้อมาเองเสียตังค์เองก็ ก็ไม่ไม่ลงคลิปจ้ะ ของบางสิ่งบางอย่างหนูอยากซื้อกินเอง หนูสบายใจกว่า มีหลายแบรนด์จะมาจ้างให้ รีวิว แต่ว่ารีวิวฟรีนะ หนูว่าเกรงใจเขาบางทีหนูมากินแล้วมันไม่อร่อยหนูก็เกรงใจเขาสมมติว่าหนูไม่ได้ลงคลิปให้เขาแม่จ้ะ ซองเดียวก็น่าจะอิ่มแล้วนะ แต่ตอนมันต้มแบบมันยังไม่ทันอืดไง แล้วเส้นอร่อยมาก เส้นเหนียวนุ่มมาก หรือถ้าใครมีเลือดนะ ใส่เลือดเข้าไปเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะ อร่อยหอม พอน้ำซุปเขาแบบ ผงน้ำซุปเขาหอมมาจ้ะ ง่าย ต้มน้ำ ใส่ผงน้ำซุป ใส่ผักใส่เส้น ใส่หมูใส่ลูกชิ้นแล้วแต่เรา จบ สิบแถมสอง พริกเผานานๆทีหนูจะใส่จ้ะหนูไม่ค่อยชอบกินพริกเผามันมันเป็นมันมันมันเป็นน้ำมัน ผักบุ้งกับถั่วงอก เลิศ อร่อย ใครยังไม่เคยลองกิน ลองไปซื้อติดบ้านไหมเลยจ้ะ สะดวก หนูไว้ปะนี่สองร้าน ขาดแคบหมูเนาะ เห็นไหม พริกยังไม่ต้องหาเลย ถ้าคนไม่กินเปรี้ยวนะ เวลาปรุงก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องใส่น้ำส้มสายชูนะ กินได้เลยไม่ต้องหาอะไรเพิ่มเลย อร่อย ขออภัยไล่จ้ะ ความร้อนเนาะ น้ำมูกน้ำตาไหลหมด เป็นไงทุกคนเนี่ยจ้ะ คำท้าย หนูจะนั่งเล็ม ไปเรื่อยๆ มาจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือราชา ใครสนใจคลิกที่ตะกร้าได้ ควรมีติดบ้านไว้จ้ะ หนูบอกเลยอร่อยมาก หนูพยายามที่แบบว่า อะไรที่มันอร่อย อะไรที่มันดีจริงอะหนูพยายามที่เอามาลงมาลงมาลง แบ่งปันกัน แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับ ต่อมรับรสของแต่ละคนด้วยเนาะจ้ะบางคนชอบเค็ม บางคนชอบเปรี้ยว บางคนชอบเผ็ด บางคนชอบหวาน แต่ละคนกินรสชาติไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว อะไรที่หนูคิดว่ามันอร่อยสำหรับหนู หนูก็จะลงไว้ให้ ถ้าลองชิมแล้วมันไม่อร่อย มันอาจจะไม่อร่อย มันมันอาจจะไม่อร่อยสำหรับ คนอื่น แต่สำหรับหนูหนูว่ามันอร่อย แล้วหนูจะเน้นย้ำกับทุกๆคลิปเลยว่าหนูไม่เป็นคนที่ไม่ชอบกินน้ำตาล ทำกับข้าวไม่ใส่น้ำตาล กินก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่น้ำตาล ตำส้มตำไม่ใส่น้ำตาล นอกจากเมนูกับข้าวที่จะเป็นแบบ ผัดเปรี้ยวหวาน แกงเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ย พะแนงอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่มันจะต้องแบบมีความหวาน ออกมาด้วยอย่างเงี้ย ถึงจะใส่ถึงจะตัด แต่อย่างกะเพราผัดผักอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากจะไม่ใส่ จะเอาให้มันนัวๆของมันไปแบบนั้น จะไม่ตัดหวานเลย รู้สึกว่า การ เอาความหวานเข้าไปอยู่ในอาหารน่ะ มัน มันไม่ได้เรียกสำหรับหนูนะ มันไม่ได้เรียกว่า อาหาร มันเรียกของหวาน <laughs> แต่คนก็ยังว่าอะไรจากคนชอบไม่เหมือนกันเนาะ ไปแล้วจ้ะแซ่บๆนำกันเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ฝากด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือราชา หนูการันตีเลยว่าอร่อยเวลาต้ม ต้มทีละห่อ ถ้าใครกิน ไม่เยอะ แล้วก็ใส่น้ำไม่ต้องเยอะ ถ้าห่อเดียวก็ใส่น้ำ แค่นี้พอ เอาแค่มันท่วมเส้นท่วมผักพอจ้ะ เพราะว่าผงปรุงเขาอะ ผงน้ำซุปเขามา พอใส่ไปมันจะนัว มันจะอร่อย ไปแล้วจ้ะแซ่บๆนำกันเจอกันคลิปหน้าจ้า